ในวิดีโอนี้เราจะอธิบายเกี่ยวกับเมนูเปลี่ยนรหัส ในสินค้าคงคลัง1ตั้งค่า เปลี่ยนรหัส เมนูเปลี่ยนรหัส เป็นเมนูที่ไว้ใช้ในการเปลี่ยนรหัสสินค้า รหัสลูกค้าผู้ขาย และรหัสสถานที่ที่มีอยู่ โดยนำข้อมูลทั้งหมดนั้นย้ายไปยังรหัสใหม่หรือรหัสอื่นที่ต้องการค่ะ ตัวอย่างเช่น ในสินค้าคงคลัง1ตั้งค่า สินค้า ต้องการนำข้อมูลทั้งหมด เช่นการทำธุรกรรมซื้อขายที่อยู่ในรหัสของสบู่ ย้ายไปยังรหัสของสบู่พร้อมขาย ก็กลับมาที่หน้าเปลี่ยนรหัสอีกรอบ โดยเลือกที่แถบสินค้า จากนั้นระบุรหัสที่ต้องการจะเปลี่ยน และรหัสใหม่ที่จะย้ายข้อมูลทั้งหมดไปไว้ในนั้น แล้วกดปุ่มแก้ไขที่ด้านล่างค่ะ ซึ่งสามารถกำหนดระยะเวลาในการค้นหาเพื่อทำการย้ายข้อมูลด้วยว่าจะเริ่มนำข้อมูลตั้งแต่เมื่อไหร่ที่จะย้ายไปยังรหัสใหม่นั่นเองค่ะ และถ้าต้องการเปลี่ยนเฉพาะข้อมูลในสลิปหรือเอกสารที่มีการระบุลูกค้าผู้ขาย หรือสถานที่ไว้ ก็สามารถระบุข้อมูลแต่ละรายการได้ จากนั้นก็ทำการกดแก้ไขค่ะ หลังจากทำการเปลี่ยนรหัสเรียบร้อยแล้ว ให้มาที่สินค้าคงคลัง1รายงาน อัปเดตยอดคงเหลือสำหรับสินค้าคงคลัง โดยเลือกช่วงเวลาที่เปลี่ยนจนถึงปัจจุบัน และทำการอัปเดตค่ะ หากไม่ทำการอัปเดตยอดคงเหลือในสถานะสินค้าคงคลัง ก็จะไม่แสดงข้อมูลที่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ และในเมนูบัญชี 1 ตั้งค่า ก็มีเมนูเปลี่ยนรหัสเช่นเดียวกับในสินค้าคงคลัง 1 ค่ะ โดยจะมีรายการที่ไม่เหมือนกันในด้านสินค้าคงคลังก็คือ รหัสแผนกและรหัสโครงการค่ะ หากทำการเปลี่ยนแปลงรหัสเกี่ยวกับรหัสลูกค้าผู้ขาย และรหัสโครงการ จะต้องทำการเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านสินค้าคงคลังและด้านบัญชีค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าบริษัทของคุณนั้นใช้งานเฉพาะด้านเมนูสินค้าคงคลัง หรือเฉพาะเมนูด้านบัญชีเท่านั้น ก็สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านเฉพาะเมนูที่ใช้งานได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากในการทำธุรกรรมการซื้อการขาย มีการระบุข้อมูลโดยเชื่อมโยงกับด้านบัญชี หรือใช้งานทั้งเมนูสินค้าคงคลังและบัญชี ก็จะต้องทำการเปลี่ยนแปลงรหัสทั้ง2เมนูค่ะ เหตุผลก็คือ การเปลี่ยนรหัสในด้านสินค้าคงคลัง จะเปลี่ยนรหัสเฉพาะในสลิปสินค้าคงคลังเท่านั้น ดังนั้นหากคุณต้องการเปลี่ยนรหัสในใบสำคัญด้านบัญชีด้วย ก็จะต้องเปลี่ยนรหัสในด้านบัญชีด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งถ้าหากเปลี่ยนรหัสในด้านบัญชีเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องมาอัปเดตยอดคงเหลือสำหรับบัญชี ในบัญชี 1 รายงาน อัปเดตยอดคงเหลือสำหรับบัญชีเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อยืนยันว่าทำการเปลี่ยนรหัสเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ